สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามคู่บิ๊กแมตช์นะครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเดือดจริงๆนะครับต้องบอกครับว่าคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเชลซีครับคู่นี้ก็เดือดนะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับโดยเฉพาะกุนซืออย่างอาโมรีมล่ะครับจะไปรอดไหมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขณะที่เชลซีก็เพิ่งจะเพลี่ยงพล้ำในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาเช่นเดียวกันนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับทางด้านของอาร์เซนอลครับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้โห เดือดไม่เดือดก็ต้องบอกว่าเดือดแหละครับคู่นี้นะครับในการเจอกันของทั้งสองทีมนี้อ่ะดูตารางคะแนนกันนิดหนึ่งดีกว่านะครับสำหรับตารางคะแนนล่าสุดลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงเป็นทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นสี่นัดได้สิบสองแต้มยิงเก้าแล้วก็เสียเพียงแค่สี่ประตูนะครับในขณะที่อาร์เซนอลครับนี่สัปดาห์นี้ครับเก้าแต้มนะครับก็มีชนะสามแพ้หนึ่งนะแล้วก็ยิงได้เก้าลูกเท่ากับลิเวอร์พูลแต่เสียแค่หนึ่งประตูเท่านั้นเองนะครับขณะเดียวกันครับไล่เรียงมาครับสเปอร์เก้าแต้มบอร์นมัธเก้าแต้มเชลซีแปดแต้มครับส่วนทางด้านของเอเวอร์ตันเนี่ยเจ็ดคะแนนแมนซิตี้หกคะแนนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเล่นสี่นัดสี่คะแนนเล่นแบบถนอมน้ำใจครับโอ้โหมีสี่แต้มเท่ากับนัดที่ลงเลยนะครับส่วนโซนท้ายตารางเนี่ยเป็นเวสต์แฮมแอสตันวิลล่าแล้วก็วูฟนั่นเองนะครับวูฟยังเป็นทีมเดียวที่ไม่มีคะแนนเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่ชนะไม่เสมอแพ้รวดเท่านั้นนะครับอ่ะเรามาดูคู่แรกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับลงสนามพบกับทางด้านของเชลซีเรียกได้ว่าเจอบิ๊กแมตช์สองสัปดาห์ติดนะสำหรับแมนยูนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าอาโมรีมเนี่ยไหวหรือเปล่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาบอกแล้วว่าหลังสามเนี่ยนั่นคือปรัชญาการทำทีมของเขาถ้าคุณอยากเล่นหลังสี่คุณคงจะต้องหากุนซือคนอื่นมาทำทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งต้องบอกนะครับว่าถ้าอยากจะทำแบบนั้นเนี่ยผลที่มันตามมาคุณเอ้ยบอกได้เลยครับแมนยูจ่ายตังค์กับค่าปลดโค้ชเปลี่ยนโค้ชเนี่ยน่าจะพันล้านนะเป็นพันล้านนะครับแล้วเราจะกล้าปลดหรือไม่นะครับเพราะว่าอาโมรีมเนี่ยตอนนี้นะอายุสี่สิบปีเข้ามาแทนเทนฮากเมื่อเดือนพฤศจิกายนโดยที่สุดแล้วเนี่ยท้ายที่สุดนะครับเขาพาทีมคว้าอันดับสิบห้าของพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่โคตรจะเลวร้ายคือถ้าแมนยูคนไหนหรือว่าแฟนคนไหนรับได้นี่ก็ต้องบอกว่าเกินจะทนนะครับมันไม่น่าจะมีใครรับได้นะถ้าเป็นแฟนแมนยูซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยอโมริมนะครับทำผลงานได้อนาถมากกว่าฤดูกาลที่แล้วอีกครับผีแดงครับ ตกรอบสองคาราบาวครับโคตรเร็วนะครับแล้วแพ้ให้กับกริมสบี้กริมสบี้แม่งเหมือนชนะบอลโลกอ่ะเออคือต้องบอกเลยครับแม่งคืออะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วเหมือนกับว่าโมเมนตัมเขาบอกว่าสูญเสียการควบคุมในห้องแต่งตัวนะครับคือเหมือนกับว่าไม่สามารถควบคุมนักเตะได้อารมณ์ประมาณนั้นนะครับและไม่เท่านั้นครับในฤดูกาลนี้นะต้องบอกว่าผีแดงครับออกสตาร์ทได้ย่ำแย่ที่สุดในรอบเกินกว่าสามสิบปีของสโมสรแล้วถ้าไม่อยากไปต่อตกรอบแล้วสตาร์ทห่วยแล้วแมนยูครับต้องจ่ายตังประมาณสักสิบสองล้านปอนด์หรือห้าร้อยยี่สิบแปดล้านบาทถ้าจะปลดนะจากผลงานห้านัดหลังสุดชนะแค่หนึ่งเกมแพ้สามนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งคือ ไม่รู้จะพูดคำไหนดีอะทุกคนเอาจริงนะดูจากตัวเลขตรงนี้แล้วก็แหมอยากอุทานคำเดียวเลยว่า นะครับคือมันไม่รู้จะพูดคำไหนจริงๆนะอ่ะด้วยผลงานในการเจอกับแมนซิตี้ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับในการเจอแมนซิตี้เนี่ยภาพรวมเลยนะเอ่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย โอ้โหความสามารถเฉพาะตัวหรือว่า passion ความกระหายสู้แมนซิตี้ไม่ได้เลยครับเจอดอกูเนี่ยลากเข้าไปนะครับโดกูลากกระชากลากเลยผ่านลูกชอผ่านดอกูผ่านทุกคนหมดเลยแล้วก็ผ่านเข้าไปให้กับฟิลโฟเดนคือเรียกได้ว่าง่ายทะลุทะลวงเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับแล้วแมนยูไม่สามารถควบคุมพื้นที่ตรงแผงมิดฟิลด์ได้เลยนะครับเจอแมนซิตี้เนี่ยเจาะกระจายเล่นง่ายแล้วถึงขนาดที่ว่าตำนานอย่างเวนรูนี่เนี่ยออกมาเปิดเผยนะครับว่าคุณพวกคุณดูไม่ออกจริงๆเหรอแม่งโคตรจะชัดเลยว่าแมนยูเนี่ยตัวจำนวนผู้เล่นมันไม่พอตรงกลางคุณต้องการมิดฟิลด์สองคนที่มันสามารถทำเกมได้ขนาดนี้มันไม่มีที่แมนยูจะใช้บรูโน่จะใช้คาเซมิโร่อูกาเต้มันเล่นไม่ได้คือจำนวนมันน้อยเพราะว่ามาสราอุยหรือว่าใครก็แล้วแต่อามัดก็แล้วแต่หรือว่าดอกูก็แล้วแต่ที่อยู่ทางด้านซ้ายกับทางด้านขวามันต้องลงมาช่วยด้านหลังซึ่งมันก็ไม่ได้ลงด้วยเอาจริงๆหลังสามตัวผู้เล่นถูกทางด้านของฮาแลนด์โดกูซิลวาไรเดอร์เนี่ยมันขึ้นมาปุ๊บแล้วมีโรดี้ขับเคลื่อนตรงเนี้ยคือมันสามารถบอกได้แบบชัดเจนในการเห็นตัวตำแหน่งผู้เล่นเลยนะว่าโยโร เดลิกแล้วก็ชอมันล้นผู้เล่นของแมนซิตี้ขึ้นมาทีสี่คนสี่คนสามคนมันไม่ทันแล้วมาสราอุยเนี่ยพอลงมาเสร็จตรงกลางเหลืออูกาเต้เหลือเฟอร์เอ่อบูโน่เฟอร์นันแม่งเจอขั้วตรงกลางอีกบอกได้เลยครับว่ามันเลย out of number นะครับก็คือตัวผู้เล่นมันน้อยกว่าอันนี้คือลูนี่พูดนะผมแค่เอามาอธิบายและแปลอีกทีซึ่งจริงๆแล้วผมเคยพูดก่อนคลิปหน้านี้แล้วว่าตัวมันน้อยคือระบบเนี่ยมันเล่นแบบนี้มันเจอวิงริมเส้นเจอตรงกลางเสริมเพิ่มขึ้นมา โอ้โหโดนกระจายครับ คือ กองหลังใครก็สู้ไม่ไหวนะครับด้วยระบบด้วยแท็กติกตัวผู้เล่นเองมันก็สู้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฝืนไปแบบเนี้ยมันมีแต่จะพังเอานะครับขณะเดียวกันครับอ่ะเมื่อกี้แมนยูว่าไปเชลซีครับนะฮะล่าสุดเลยเนี่ยเพิ่งจะไปแพ้ให้กับบาเยิร์นซึ่งผมก็ได้ไปติดตามทางช่องของเชลซีมาซึ่งเราก็ทำเชลซีมาตั้ง สี่ห้า ปีนะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคุณภาพของเชลซีเนี่ยโอเคนะดีไม่ใช่ขี้เหร่นะแต่ว่าอาจจะเป็นด้วยเรื่องของประสบการณ์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไหมเรื่องของนักเตะหลายๆคนยังไม่ได้สัมผัสเวทีระดับยุโรปความยากความคุ้นเคยความถนัดถนีมันแตกต่างกันผมว่ามันอาจจะเพลี่ยงพล้ำไปได้ในเกมแรกแต่ถามว่าบางจังหวะเนี่ยมันไม่ควรจะเสียมันก็เสียอย่างไคเซโดอย่างเงี้ยมันเรื่องของประสบการณ์ไหมคือไปเกี่ยวไปดึงแฮร์รี่เคนจังหวะชาโลบาทำเข้าประตูตัวเองคือมันมันเสียเองไงประเด็นคือมันเสียเองแล้วแล้วบาเยิร์นเขาก็ทำเกมได้ค่อนข้างต่อเนื่องทำได้ดีเขานิ่งกว่าไงนะฮะและเคนแม่งหลุดหลุดหลุดเจอแทงทะลุช่องกองหลังมันไม่ค่อยนิ่งนะเออนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่ลงไปเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของแบ็กซ้ายขวากุสโต้กูกูเลย่าอย่างเงี้ยลิเจมอย่างเงี้ยมันโอ้โหบอกได้เลยว่าเจองานยากเจองานลำบากซานเชสแม่งก็บอกว่ากูไม่รอดนะครับผู้รักษาประตูเชลซีแต่เอาจริงนะผมว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องปกติที่ที่อาจจะต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่ามันนิดนึงนิดนึงขาดไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เกมรุกผมชอบนะเออเพราะว่าเอนโซเนี่ยทำได้ดีผมว่าเอนโซเนี่ยประสบการณ์แล้วก็วิธีการเล่นค่อนข้างดีนะโคพาเมอร์อย่างเงี้ยดีแต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยเนโต้เปโดอย่างเงี้ยพอมันเจออย่างเงี้ยมันไปกันไม่รอดก็อาจจะต้องมีการปรับทั้งทั้งแผงทั้งระบบแต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ผมว่าเป็นเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นส่วนในเกมลีกเนี่ยในเกมลีกของเชลซีเสมอเบรนท์ฟอร์ดมาแท็กติกเขาคือเก็บตัวผู้เล่นไว้นะครับแล้วค่อยมาใส่ในเกมกลางสัปดาห์ซึ่งมันไม่เป็นไปตามแผนก็เสียแต้มในพรีเมียร์ลีกไปด้วยนะอุตส่าห์เอาพาเมอร์เอาคูคูเรย่าเอาเจมส์สำรองแล้วสุดท้ายลงมาทำประตูได้เนี่ยนะครับแต่ว่าก็ได้ผลแค่เสมอแต่ว่าไม่เพียงพอก็อยู่ที่รูปของแท็กติกแต่ผมบอกว่าการเจอกับแมนยูเชลซีเนี่ยตรงกลางดูดีกว่านะครับเชลซีตรงกลางดูดีกว่าเอนโซไคเซโดนะครับบูโนนเต้อย่างเงี้ยครับแล้วก็ทางด้านของโคพาเมอร์แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็อยู่ที่ว่าจะเลือกใช้ใครนั่นเองนะผมว่ายังไงก็ดูโอเคแต่ว่าแมนยูก็น่าที่จะต้องทำการบ้านมาอย่างดีเพื่อเก็บแต้มให้ได้ในนัดนี้เพราะว่าเชลซีก็แพ้มาก็เป็นโอกาสเหมือนกันที่แมนยูจะคว้าสามแต้มนะครับเล่นในบ้านด้วยไงประเด็นนะครับขณะที่อีกคู่หนึ่งเนี่ยก็ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์นะแต่ก็ต้องบอกว่าไปกันไวๆแล้วกันนะอาร์เซนอลครับตอนนี้ล่าสุดเอาข่าวก่อนนะมาร์ติเนลลี่เนี่ยคือสุดยอดดาวยิง super sub นะลงปุ๊บยิงปั๊บนะครับเพราะว่าล่าสุดใช้เวลา สามสิบหก วิครับลงสนามมาเกมเจอบิลเบาอ่ะชนะไป สองศูนย์ ครับลงมาปุ๊บยิงเลยครับขณะที่ทอตซาก็มีส่วนร่วมนะคือลงมาในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ครับเอเบริเซ่เอเซ่เนี่ยนะครับก็ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับแล้วก็แป๊บเดียวยิงได้ก็ทำให้โมเมนตัมของอาร์เซน่อลดีเลยหลังจากนั้นก็เป็นทางด้านของเลโดทอสซามาเป็นสำรองอีกทีถือว่าจับถูกตัวเลยสำรองนะครับแล้วก็ทำได้อะแต่ถึงแม้อาร์เซน่อลเนี่ยจะมีตัวบาดเจ็บเยอะนะเธียรี่อองรีก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยอาร์เซน่อลเนี่ยคุณทีมคุณเนี่ยแบ่งสองทีมคุณยังคุณภาพเท่ากันเลยนะเพราะฉะนั้นอ้างไม่ได้ว่ามีตัวเจ็บนะครับแล้วคุณจะไม่เป็นแชมป์เพราะว่าหลังจากที่ไม่ได้คว้าแชมป์มาตั้งแต่ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เอฟ เอ คัพเนี่ยพวกเราจะต้องการคว้าแชมป์ให้ได้เพราะว่าเราจบอันดับสองมาถึงสามฤดูกาลแล้วแล้วพูดเลยนะไม่มีทีมไหนอีกแล้วที่ขนาดขุมกำลังใหญ่เท่ากับอาร์เซน่อลเมื่อพิจารณาถึงคุณภาพที่มีอยู่ในทีมทั้งตัวจริงและตัวสำรองรวมกันตอนนี้อาร์เซน่อลแบ่งสองทีมเนี่ยไม่มีปัญหานะขนาดโอเดกาดเจ็บไคฮาแวร์ตเจ็บซาก้าเจ็บกาเบรียลเคซุสเจ็บดูตัวที่อาร์เซน่อลส่งลงนะครับ มาดูเอเก้โยเคเรสเอเซ่คือแม่งทีม first team เลยดีแคทไลท์ซูเมเมนดี้มึงสุดยอดนะครับคือต้องบอกเลยว่าอาร์เซน่อลนี่แม่งสุดยอดจริงๆนะครับแล้วฟอร์มดีด้วยนะครับแล้วก็ยังมีท็อตซามาติเนลลี่คือผมบอกได้เลยว่านี่คือสุดยอดขุมกำลังก็เห็นด้วยกับตำนานอาร์เซน่อลแล้วกันนะเออแต่เจอแมนซิตี้นี่ดิแมนซิตี้ไม่ง่ายนะครับแล้วแม่งโคตรโหดครับในการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมก่อนหน้านี้อ่ะนาโปลีค่อยว่ากันแต่ว่าเอาจริงเจอกับแมนยูเนี่ยเราเห็นอะไรเยอะแยะมากมายนะครับฟิลโฟเดนลงมานะครับทางด้านของฮาแลนด์โคตรโหดคือมันก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงแม้ว่าจะผิดพลาดเยอะอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมไม่ได้ยิง ยี่สิบสามสิบ ลูกยิงแค่ สิบสาม ลูกแต่ได้ สามศูนย์ อย่างเงี้ยมันก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแต่ผมว่าแมนซิตี้ก็ยังไม่ได้ลงตัวมากขนาดนั้นแต่คราวนี้อาจจะเป็นทีของอาร์เซน่อลที่สามารถเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าและเก็บสามแต้มได้เพราะฉะนั้นฟันธงครับ แมนยูคู่แรกเจอกับเชลซีผมว่าเกมนี้แมนยูมีแต้มนะครับแต่ว่าอาจจะแต้มเดียวหรือสามแต้มค่อยว่ากันไปเชลซีเพราะว่าเชลซีก็อาจจะมีสะดุดเล็กน้อยไงนะครับส่วนอาร์เซน่อลเจอกับแมนซิตี้ผมว่าอาร์เซน่อลสามแต้มนะครับอ่ะอันนี้เป็นการคาดการณ์นะถ้าทุกท่านคิดเห็นอย่างไรฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮมสามชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ